โอเคครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาที่ ศูนย์ ISUZU คิงยนต์นะครับอำเภอ นางรองนะครับ วันนี้ก็ เห็นตัวนี้ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับคันนี้สีเดียวกันกับของผมเลยครับ แล้วก็คันนี้ เป็นสีขาวมุก นะครับ สีขาวมุก มันเป็นเครื่องเท่าไหร่ 3,000 หรือเปล่า ไฟสวยมากชอบครับไฟ เนี่ยตอนแรกผมจะเอาไฟตัวนี้เลยครับ มันทั้งชุดมันตกอยู่ 40,000 กว่าเกือบ 50,000 นะ เนี่ย คือโฉมไฟหน้ามันก็จะเป็นแบบนี้เลย เดียวกันอย่างนี้เลยทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่ไฟ มากระจัง แล้วก็กันชนแล้วก็มี ไฟตัดหมอกครบชุด เป็นทรงนี้เลยครับ จะเป็นทรงนี้เลย นะครับ ของ อยู่ที่ร้านพี่ป๊อกนะครับ ที่ผมไปใส่ไฟมานะครับ อยู่ที่เรา จะเอาไฟว่าเราจะเอาไฟตัวไหน นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวมุก สีขาวมุกสวยมาก ผมชอบไฟมันนะ ชอบไฟมัน โอ้โห นี่ครับ มีลูกค้าก็ เยอะแยะมากมายครับ สวย แม็กก็จะเป็น สวยครับ ไฟ มี daylight มี daylight ด้วยครับ ไฟตัวนี้ New X ISUZU New X ล้อก็จะเป็น แม็กขอบเท่าไหร่เอ่ย ตัวนี้ก็จะเป็น 225 นะครับ 60 18 นะครับ เป็นขอบ 18 นี่ครับ ยางขอบ 18 ครับ 255 แต่ว่า 60 18 มันก็จะสูงกว่ายางรถผม รถผมมัน 255 255 55 18 อันนี้ก็จะสูง กว่าของผมนิดนึง จะเป็นขอบ 18 เหมือนกัน หรูหรามากเลยครับ กระจกไฟฟ้า ชอบมาก นี่ครับ มีไฟข้างด้วย มีไฟข้าง เป็นข้างหลังก็จะเป็นดิสนะครับ ดิสเบรก นี่ครับ เป็นดิสเบรก ช่วงล่างก็อาจจะเป็นสปริงหรือเปล่า ใช่ครับเป็นสปริงครับมองไปเห็นข้างในครับ เป็นสปริง แล้วก็จะมีชุดกันโคลงข้างหลัง ไฟท้าย ไฟท้ายเป็นหลอดธรรมดา ไม่ใช่หลอด LED เป็นหลอดธรรมดาครับ มีกล้องหลังด้วยมีเปิดประตูหลังเฮ้ย สัมผัส เล็กนิดเดียวเองครับนี่ครับ ใช้ระบบสัมผัส นี่ก็เป็นที่เก็บของ โอ้สุดยอดครับ เมื่อกี้ผมสัมผัสเฮ้ยนี่อะไร โอ้ มีที่ชาร์จแบตด้วยข้างหลัง มีที่ชาร์จแบตข้างหลังด้วย สุดยอดครับภายใน สวยงามครับ เรามาดูภายในกันครับ จะเป็นยังไงโอ้โห ทำไมหรูจังเลย นี่ครับเบาะ ก็จะเป็นเบาะหนังครับ เป็นเบาะหนัง เป็น เบาะปรับไฟฟ้าได้ครับนี่ครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านี่ครับ ก็จะลง นี่ครับลงขึ้น ขึ้นลงได้ครับปรับไฟฟ้า นี่ก็จะเนี่ยครับปรับเห็นไหม นี่ครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับ เนี่ย ไปแล้วไปแล้วค่อยๆไปครับ นี่ก็จะเป็นเลื่อนหน้าเลื่อนหลังครับนี่เลื่อนหน้า นี่ครับ เลื่อนหน้า นี่ครับอยู่ที่เราจะเอานี่ครับพอมันสุดมันก็หยุด นี่ก็ถอยหลังครับเป็นมอเตอร์ ชุดนี้เอาไปใส่รถเรานะคงจะเท่เลยนะ กี่หมื่นเนาะเฉพาะเบาะ นี่ก็ เอา กุญแจสตาร์ทไม่มี ไปตรงไหนแล้วบัดนี้ ปุ่มอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้อันนี้น่าจะเป็นการลื่นหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งมาเห็น นะครับว่ามันเป็นระบบอะไรบ้าง คือแวบ อ๋อ นี่ครับ เฮ้ย พอเรากดกุญแจไม่ได้อยู่ใกล้มันก็จะบอกนี่ครับ ปุ่มสตาร์ทอะไรเนี่ย โปรดนำกุญแจไฟฟ้ามาแนบกับตัวรถโอ้โห สุดยอดจริงๆเป็นเกียร์ออโต้ครับโอ้โหกดปุ๊บขึ้นเลยครับนี่ครับ เลื่อนเกียร์ไปที่ P มันบอกเลยครับ อันนี้ขนาดไม่มีตัวกุญแจนะเนี่ย ชุดโครเมียมครับ เบาะหนัง นี่อะไรเขาเรียกอะไร กดไปของเขาไปมั่วเลย แล้วก็ อ๋อวิทยุ ก็จะเป็นนี่ครับมี USB แล้วก็ชาร์จเสียบสายโทรศัพท์ชาร์จตรงนี้ได้เลย นี่ครับ AUX แล้วก็เสียบ USB ครับวิทยุแล้วก็จะมี CD ครับ แล้วก็ช่องนี้ ก็จะมีที่ชาร์จแบตอีกครับ โอ้โห หรูมาก หรูมากเลยครับ หรูมากเลยครับ สุดยอด ดูหน้าปงหน้าปัด ไฟ LED แล้วก็จะมีตัว ควบคุมวิทยุ นะครับอยู่ที่พวงมาลัยด้วย ไม่รู้อะไรบ้างไม่เคยใช้ครับ ไม่รู้ครับกดไปอะไรยังไงบ้าง ไม่รู้ครับ <laughs> เป็น แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นปรับระดับของ ปัดน้ำฝนนะครับ มีหลายอย่าง โอ้โหดูครับเป็นหนังครับตรงนี้จะเป็นหนัง ก็ช่วงนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันกับรถผมแต่ว่าจะดูตัวครอบจะดูหรูหรานิดนึง นี่ครับก็จะมี ประตูแล้วก็ พับกระจก อะไรนี่ออโต้ นี่น่าจะเป็น ลง ที่ลาดชันหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่เคยใช้ไม่เคยมีครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูเครื่องกันดีกว่า อยากเห็นเครื่องอะ โอ้ เครื่อง 3,000 หรือเปล่า เหมือนคอนโซลเหมือนจะตัวเดียวกันกับของผมเลย เหมือนกัน โอ้เบรก ABS กรองอะไรก็เหมือนกัน โอ้ไม่เหมือนกัน อ๋อเหมือนครับ ท่อไอเสีย คอเทอร์โบ น่าจะเหมือนกัน เครื่อง 1.9 หรือ 3,000 เนี่ย 3,000 หรือเปล่า เหมือนกันเปียบเลยครับ ตัว EGR ก็คล้ายๆกันเลย ทรงตัวเดียวกันครับ แบตเตอรี่ตัวเดียวกัน เหมือนกันกับของผม แต่ตัวนี้มีอะไรด้วยเนี่ย เซ็นเซอร์ เหมือนจะดูจะหรูกว่า ท่ออินเตอร์ก็ท่อกรองคล้ายๆกัน เพียงแค่ของตัวนี้มีตัวเซ็นเซอร์แค่นั้นเองครับ โอ้มีสัญญาณอะไรต่ออะไรไม่รู้เยอะแยะ โอ้โห ปิดไม่แน่นก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้อีก มีเซ็นเซอร์ตรงนี้ครับ ผมพูดผิดพูดถูกผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยมีรุ่นนี้ <laughs> ไม่ว่ากัน นี่ครับ สวยครับ ใครสนใจรุ่นนี้ สอบถามได้นะครับ ศูนย์ISUZUใกล้ๆบ้านท่านนะครับ หรือไม่ก็ใครอยู่เขตบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ สอบถามได้นะครับ ก็มีคนรู้จักอยู่ในนี้ครับที่ผมออกรถนะครับ มีอะไรก็สอบถามผมได้ก็ได้ ทักมาในเฟซผมก็ได้ เฟซเอี่ยวเจริญยางยนต์นะครับ ก็อันนี้อยู่ที่ศูนย์ISUZUนางรองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันครับ โอเคครับ สวัสดีครับ